สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวตอนนี้นะเรากำลัง
ให้เขาเข้าไปได้จ้า
อ่าอ่าอ่า เอ๊
พี่หน่อย
ก็กำลังจะไปดูเรือไฟนะครับใน ประเพณีประจำปีของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่ท่าน พัทวัฒน์นะครับได้กรุณานำพาเที่ยวนะครับไปชมเรือไฟประจำปี
ไกลกิตติมศักดิ์
<laughs> ไกด์กิติมศักดิ์นะครับแล้วก็มีท่านรองผู้ว่าประจวบนะครับ ได้
ความคุณนาย
กับคุณนายนะครับได้มา ชมเรือไฟ เดี๋ยวเราไปดูว่าเรือไฟปีนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับเพราะว่าปีนี้มีการจัดรูปแบบเรือไฟแบ่งเป็น กระจายคนออกให้มีการไหลเรือไฟอยู่สามวันนะฮะ สามวันคือวันนี้วันแรกนะฮะวันแรกมีมีการไหลแบบเรือประเภทไหนบ้างครับท่านครับ
วันนี้น่าจะเป็นประเภทความคิด ซึ่ง <coughs> จะมีอำเภอ วังยางและอำเภอนาว่า ที่ส่งส่งเข้าประกวด
อ๋อเป็นความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
เป็นความคิดความคิด
เรือ
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็เป็นความคิดอีกอีกวันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็วันที่วันที่สอง สองตุลาซึ่งปกติจะเป็นวันไหลใหญ่ จะเป็นประเภทสวยงามเจ็ดลำ
อ๋อ
อ่า
ชิง รางวัลพวกนี้ได้ข่าวว่ามีการขอพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย อ่าฮะของในหลวงด้วย
อ่าอ่าของของในหลวงด้วยแล้วก็
ของสมเด็จพระราชินีด้วย
อ่าจะแบ่งเป็นสองสองประเภท ประเภทความคิดและประเภทสวยงาม <laughs> สำหรับ <coughs> เรือไฟที่ชนะเลิศศิลปิน เรือไฟก็จะได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล ด้วยในสองสองประเภท
อ๋อครับพอเข้ามาในงานก็ต้องใส่หน้ากากนะฮะต้องใส่หน้ากากคนใดที่ไม่ใส่หน้ากากนะครับเวลามาเที่ยวงานนั้นจะโดนเจ้าหน้าที่กักกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู เอ่อ <coughs> ข้างในนะครับ เรือไฟเริ่มปล่อยลงมาแล้วนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่ามีการกระจายคนออก ไม่ให้ ไม่ให้คนกระจุกกันมากนะครับ เดี๋ยวนะฮะเรือไฟลำลำที่สองนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ นี่เป็น พี่กระเวกคนสวยมาจากประจวบนะครับ
เฮ้มาไหลเรือไฟกัน
ไหลเรือไฟนะครับมาแล้วครับลำที่สองนะครับลำที่หนึ่งไปแล้ว
หนูเคยไปงานแถลงข่าวกับทุก
ครับ อันอันอันที่ที่เราเห็นเป็นแสงมันยุบมันยิบนี่คืออะไรครับเนี่ย
ระยิบกระยิบ
ไหน
เนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ
ก็เขาไปดูในน้ำไง
อ๋อนี่ของไอ้นั่นน่ะเรือเรือดลข
ไม่ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกไอ้นี่เขาเรียก
อ่าบ้าไอ้ไข่พญานาค
เอ่อ
อ๋อไข่พญานาค
ไอ้
กระทงสาย
กระทงสาย
อ่า
ก็เอากะลามา
กระทง
อยู่นี่เขาเรียกไข่พญานาคเขาไม่เรียกกระทงสาย
ใส่
<laughs> ครับอันนั้นคือเรือเรือไฟที่ลำที่หนึ่งไปแล้วนะครับเรือไฟลำที่หนึ่งไปแล้ว
ถ่ายรูปให้เขามากินแล้วครับ
ครับครับ คนที่มาชมเรือก็จะยืนเต็มริมฝั่งอัฒจันทร์ บน ถนนถนนถนน ทางจักรยานนะครับคนจะเต็มเลยนะครับ ยาวไปเลยนะฮะยาวเพราะว่า ทุกคนจะรอดูเรือไฟนะครับรอดูเรือไฟกันนะครับ สวยมาก
เอกลักษณ์เขาละตรงนั้น ทำไมไปไกลแท้ไม่ยอมมาตรงกลาง อันนี้ลำสุดท้ายแล้วบอ
ลำที่สองครับ
อันนี้ใช้เรือตะเกียงทั้งหมดใช้ตะเกียงทั้งหมดเหรอ
เป็นตะเกียงหมดเลยครับ
ไม่ใช่ไฟฟ้าเลย
ไม่มีไฟฟ้าครับ
โอ้
แบบนึงค่ะ ถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะไม่มีแววในระยะมันจะเป็นเป็นไปแหละสว่างด้านด้าน
อ๋อ
ขยายแล้วเร็วอาจารย์เขาชื่อเขาขยายเร็วเร็ว
โอ้ยตอนในหลวงยังอยู่แล้วเฉลิมพระชนมพันปีแห่งชาติอ่ะหนูว่าไปดูเลยนะ หนูไปดูเลยที่เมืองทองอะค่ะหนูอยู่ในเหตุการณ์เลยหนูชอบ พูดเนี่ยหนูว่าหนูบอกว่าท่านตายก่อนพ่อ พ่อหาให้หนูสี่ห้าดอกด้วยนะ จุดพลุให้ดูด้วยงานศพหนูอะ พ่อได้อยู่ แต่ถ้าพ่อตายก่อนก็ช่วยไม่ได้จะบอกว่าถ้าพ่อตายก่อนหนูจะจุดให้พ่อ
โอ้ย มันไม่ได้อ่ะ ดูก่อน
เป็นพระจริงๆนะพระอยู่ใน
หืม
ได้แบบ
สวย
ดอกบัว
บรรยากาศมากเลยนะ
ในหลวงแล้วก็ต้นต้นต้นไม้ใหญ่
โอ้โห นี่ได้แบบนี้
ใช่ไหม
ใช่
ต้องโอ้ยตัวนี้สวย
เขาเขียนว่าอะไรอะ
มาอีกแล้วหนึ่งครับ
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
วังยาง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออวังยางวังยาง
โอ้ยอันนี้สิสวยอันเนี้ยระยิบยาวระยิบระยับเนี่ย เดี๋ยวมันชื่ออะไรระยิบระยับอ่ะพี่มันมีชื่อมันอยู่อ่ะ มันจะคล้องกันหนูเป็น
ก็กะละเวกก็ภาคเลยสิคุณกะละเวก
เก้าดอกเลยนะ อ๋อ
เฮ้ยสวยจัง เวลามันปั้งเนี่ยนะเราต้องกดแล้วแหละ
นี่เป็นเรือไฟของอำเภอวังยางนะครับ
เราอยากจะแบบว่า หมดแล้วเขาเลิกจุดละ
ว่า
อันนี้สวยนะ
อืม
อำเภอวังยาง
ไก่น้อยปะเกาชัดเจนยังไง
อ่ะ สองสาม
หรือจะดูให้มันสุดยอดไป
พอได้ดู
เอาได้ดูพอนายเหนื่อยแล้วสงสารนาย
ถ้าจะดูเจ็ดอีกเจ็ดลำก็ต้องวันที่สอง
บอละค่ะ
อำเภอวังยางโอ้ยเดี๋ยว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 ดูนะอาจารย์อาจารย์อ๋ออาจารย์กันชิดถ่าย
อ่ามันจะมันจะเต็มท้องน้ำอ่ะเนาะ
ค่ะอันนี้เหรออาจารย์
อืม
มันจะเต็มท้อง
อาจารย์เดี๋ยวเรา
ครับ
น้ำ
เราก็เล่นวิดีโอก็ได้
หนูว่าธรรมดามันไม่
แต่เราต้อง
เดี๋ยวไปขึ้นตกไปทาง
โอ้ยตอนนี้ในหลวงยังอยู่แล้วเฉลิมชาติพระองค์ชาติอะหนูว่าไปดูเลยนะ หนูไปดูเลยที่เมืองทองอะค่ะหนูอยู่ในเหตุการณ์เลยหนูชอบ พลุเนี่ยหนูว่าหนูบอกว่าท่านตายอะหลวงพ่อพ่อหาให้หนูสี่ห้าดอกด้วยนะ จุดพลุให้ดูด้วยงานศพหนูอะ พ่อก็ได้อยู่ แต่ถ้าพ่อตายก่อนก็ช่วยไม่ได้หนูบอกว่าถ้าพ่อตายก่อนหนูจะจุดให้พ่อ
โอ้ย มันไม่ได้อ่ะ ดูก่อน
บอกเป็นพระจริงๆนะพระอยู่ใน
หืม
ได้แบบ
สวย
ดอกบัว
บรรยากาศมากเลยนะ
ในหลวงแล้วก็ต้น
โอ้โหได้แบบนี้
ต้นต้นไม้ใหญ่
นี่ได้แบบนี้
ใช่ไหม
ใช่
เราต้องโอ้
อืม
ยตัวนี้สวย
เขาเขียนว่าอะไรอะ
มาอีกแล้วหนึ่งครับ
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
วังยาง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวค่ะ
เออวังยางวังยาง
โอ้ยอันนี้สิสวยอันเนี้ยระยิบยาวระยิบระยับเนี่ย เดี๋ยวมันชื่ออะไรระยิบระยับอ่ะพี่มันมีชื่อมันอยู่อ่ะ มันจะคล้องกันหมดเป็นเก้าดอกเลยนะ
ก็กะละเวกก็ภาคเลยสิคุณกะละเวก
อ๋อ
เฮ้ยสวยจัง เวลามันปั้งเนี่ยนะแต่เราต้องกดแล้วแหละ
นี่เป็นเรือไฟของอำเภอวังยางนะครับ
เราอยากจะแบบว่า หมดแล้วเขาเลิกจุดละ
เออ
อันนี้สวยนะ
อืม
อำเภอวังยาง
ไก่น้อยปะเกา
อ่ะ
หืม
ชัดเจนยังไง
สองสาม
หรือจะดูให้มันสุดยอดไป
พอได้ดู
เอาได้ดูพอนายเหนื่อยแล้วสงสารนาย
ถ้าจะดูเจ็ดอีกเจ็ดลำก็ต้องวันที่สอง
บอละค่ะ
อำเภอวังยางโอ้ยเดี๋ยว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 ดูนะอาจารย์อาจารย์อ๋ออาจารย์กันชิดถ่าย
อ่ามันจะมันจะเต็มท้องน้ำอ่ะเนาะ
ค่ะอันนี้เหรออาจารย์
อืม
มันจะเต็มท้อง
อาจารย์เดี๋ยวเรา
ครับ
น้ำ
เราก็เล่นวิดีโอก็ได้
หนูว่าธรรมดามันไม่
แต่เราต้อง
ครับ สวยมาก
เอกลักษณ์เขาละตรงนั้น ทำไมไปไกลแท้ไม่ยอมมาตรงกลาง อันนี้ลำสุดท้ายแล้วบอ
ลำที่สองครับ
อันนี้ใช้เรือตะเกียงทั้งหมด ใช้ตะเกียงทั้งหมดเหรอ
เป็นตะเกียงหมดเลยครับ
ไม่ใช่ไฟฟ้าเลย
ไม่มีไฟฟ้าครับ
โอ้
แบบหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะไม่มีแววในระยะมันจะเป็นเป็นไปแหละสว่างด้านด้าน
อ๋อ
อ่าขึ้นมาแล้ว
เร็วอาจารย์ก็ชิคเขาขยาย เร็วเร็ว
เอา